วันนี้มีข่าวฝากจากครูใหญ่มาเดี๋ยวครูขอ นิดนึงฝากครูฝากมาถึงเบนซ์นะ บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการอยู่กับตัวเองเนี่ยครูรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ บางทีเราได้ยินอะไรอย่างที่ Kung Waw บอก ครูเองเป็นคนที่ชอบตื่นเช้า ตี 4 ตี 5ครูตื่นครูจะได้ยินทุกอย่างเหมือนกัน ครูเคยถูกทำโทษ ลักษณะอย่างเนี้ยเป็นระยะเวลาเป็นเดือนแต่ ไม่ใช่ใครทำโทษนะเราทำโทษตัวเราเอง เพราะเราไปทำร้ายกับเสียงของเรามาจนกระทั่งหมอสั่งให้หยุดพูดเป็นระยะเวลา1 เดือน เพราะนี่มันคือการถูกทำโทษแต่ที่ของเบนซ์ทำที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นการถูกทำโทษ เบนซ์เข้าใจตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งเบนซ์ เดี๋ยวคุณครูคงเข้ามาเคลียร์ว่าเบนซ์ได้อะไรบ้างจากการตรงนี้คุณ Kung Waw ฝากมาบอกว่า อยากจะให้เบนซ์หาสมุดไว้เล่มหนึ่งนะครับผมแล้วก็ติ๊กความคิดตัวเองให้รู้ทันความคิดว่ามันคิดอะไรอยู่ตอนนี้รู้ปุ๊บติ๊กติ๊กติ๊กแต่ว่าไม่ต้องไปตามไปรู้ว่ากำลังจะคิดอะไรอยู่ แค่รู้เฉยๆก็พอละเข้าใจปะ คุณครูเขาบอกว่า ให้หาสมุดติ๊กความคิดตัวเองว่ารู้ทันความคิดกี่ครั้ง รู้ปุ๊บติ๊ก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 ไม่ต้องตามไปรู้ว่าคิดว่าอะไรแค่รู้เฉยๆงงไหม
ยากเลย
ไม่งงเนาะ
แค่รู้พอคิดปุ๊บอ๋อหน้าติ๊ก
คือหมายความว่า
เขียนเป็นประโยคว่า
ไม่น่าจะเขียนมั้งคุณ
คิดไหมครับหรือว่า
Kung Waw ไม่ได้เขียนว่าเป็นประโยคเดี๋ยวครูจะ
ใช่ให้ติ๊ก
แค่ติ๊กเฉยๆว่า
อืม
ขีด
แกบอกว่าให้เขียนว่าให้รู้ปุ๊บให้ติ๊ก ไม่ต้องตามไปรู้ว่าคิดอะไร แค่รู้เฉยๆแค่รู้เฉยๆว่าติ๊กอะไรอย่างเงี้ยมั้งแกเขียนมาอย่างนี้มา ซึ่ง ครูโรจน์ว่าน่าจะมีประโยชน์ มันทำให้พี่เบนซ์ได้ยินได้รู้ตัวเองว่าคิดอะไรอยู่พอคิดปุ๊บก็ติ๊กคิดปุ๊บก็ติ๊กอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ครู เดี๋ยวคุณ Kung Waw อาจจะส่งอะไรเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้แล้วก็ฝากคุณครูคลาสอื่นบอกอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าต้องจดไหมคงไม่ต้องจดมั้งถ้าเกิดจดแล้วเธอก็จะ เธอคงคิดเยอะเลยมั้งนะจดกันเยอะเลยสิท่า นะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองถูกทำโทษใช่ไหมอย่าเครียดนะแต่เขาดูหน้าเธอเหมือนเธอจะเครียดอะไรเงี้ยจริงๆดีเบนเอ้ย นะ เธอได้อยู่กับตัวเองได้รู้ว่าตัวเองเราเป็นยังไงผมก็คงมีวิธีการอะไรบางอย่างกับเธอรู้สึกว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับตัวเบนเองแหละนะครับผมก็ฝากด้วยครับเรื่อง week นี้เป็น week ที่นักเรียนจะต้อง หนักหนาสาหัสกับการที่จะต้องทำร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายเยอะๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าวิ่งแล้วแล้วร้องไม่ได้ก็โอเคนะถ้าใครทำไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาครับถ้าแม็กซ์รู้สึกว่าตัวเองทำได้ก็ทำใครรู้สึกว่าวิ่งแล้วก็ทำได้ก็ทำใครรู้สึกว่าวิ่งแล้วก็ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ แต่ยังไงก็เวลาฝึกร้องตัวเองก็ให้มีขยโยกขยโยกขยโยกนี้บ้างมันจะได้แบบรู้ว่าเสียงตัวเองนะมันสั่นมันไหวมันอะไรขนาดไหนแรงมันพอหรือเปล่าถ้าไม่พอจะต้องช่วยกันทำอย่างไรดีซึ่ง Week นี้เป็น week ที่เราจะต้องสลบสลายแน่นอน มัน dance ยังไม่เข้ามาใช่ไหมครับตอนเย็นเข้ามาใช่ไหมครับโอเคครับก็ไม่มีอะไรครับก็ขอให้ฝึกกันเยอะๆแล้วกันเพลงคุณครูไม่มีอะไรเหน็ดเหนื่อยใช่ไหมคุณครูครับคุณครูก้องมีอะไรเหน็ดเหนื่อยไหม ไม่นะครับผม
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ ครูก้อยมีอะไรไหมเหน็ดเหนื่อยอะไรไหม